สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ สิงห์ เมษธนูนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อ่า นี้แบ่งเป็นสองช่วง แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของคนรักที่คลุมเครือในความรักความสัมพันธ์ของธาตุไฟ ช่วงนี้คลุมเครือ มันเป็นยังไงในรูปแบบไหน นะคะ ช่วงที่สองก็จะเป็นคนโสด แล้วก็ปิดท้ายการงานการเงินปิดท้ายนะคะ มีผล อ่าของเดือนกันยายนนี้ มีผลของวันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยายนค่ะ จากไพ่นะคะ ในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีไพ่สามดาบค่ะ ความรักมันมีอุปสรรคนิดนึงก็คือ มีบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะดูยุ่งเหยิงนิดนึงนะคะ ไพ่บอกว่าต่างคนก็ต่างอยากเอาชนะ ต่างคนก็ต่างอีโก้นะคะไพ่สเตรนค่ะ มันหมายความว่าชาวธาตุไฟเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้ว แต่ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์สื่อสารและพูดคุย ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันเหมือนเป็นเหมือนความรักที่แบบอาจจะแบบดูเหมือนปลอมๆนิดนึงนะคะ เพราะไพ่ได้มาบอกไว้ว่า เขาชอบมีความลับอะไรกับคุณอยู่ตลอดเวลา คุณมองจุดบกพร่องตรงนี้ ถามว่าคุณรักไหม คุณรักค่ะ คุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นไหม Wheel of Fortune ค่ะ อยากให้มันดีขึ้น มันก็เลยเหมือนเป็นการที่ว่าหนึ่งดาบ คุณเลือกที่จะตัดจบดีกว่า ในความรักความสัมพันธ์นี้ ไพ่ The Sun ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีทางออก มันยังไปได้ต่อถึงคุณจะเจ็บหนักในเรื่องของรักบุคคลที่สาม เหมือนคนที่อกหักนั่นแหละ เจ็บหนักเหมือนกันความรักความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่บอกว่าทุกอย่างจะชัดเจน ชัดเจนจากที่ว่าแบบเหมือนมีความลับทุกอย่างมันจะเปิดเผยหมดนะ ไพ่ The Star คุณยังมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ ไพ่สิบถ้วยค่ะนะ คุณยังเป็นครอบครัวยังเป็นคนรักได้ ถ้าใครที่ยังเป็นครอบครัวกันอยู่ก็ยังแน่นกันได้ ถึงจะมีถึงจะมีบุคคลที่สาม เข้ามาเกี่ยวข้องความความสัมพันธ์นี้ ก็เขาจะตัดจบให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวนะคะ เขายังรักคุณยังอยากที่จะเป็นครอบครัวไพ่ The Sun ค่ะ มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้เหมือนเป็นการที่เชื่อมต่อให้คุณ กับเขาสองคนเชื่อมต่อกันไปได้อีกนะคะ ถ้าใครที่มีลูกด้วยกันนะ ก็คือเหมือนความสัมพันธ์ของคุณยังไปกันได้ต่อไม่ได้จบอยู่แค่นี้ค่ะ มีไพ่ Justice นะ ใครที่คิดที่จะแบบว่ามีขึ้นลงขึ้นศาลหรืออาจจะมีการหย่าหรือคุณอาจจะขึ้นลงขึ้นศาลด้วยกันมีเรื่องราวอะไรต่างๆ ไพ่บอกว่าจะเคลียร์ได้ค่ะ จากไพ่นะ จะเคลียร์ได้ค่ะ คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอยากจะเลิกในความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ถ้าใครที่จะแบบอยากเลิกได้จริงๆนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของการหย่า แต่ถ้าใครคิดที่จะกลับมาให้เขาดูแลกลับมาแฮปปี้ดีเหมือนเดิม คุณก็จะสมหวังตามที่คุณต้องการ คนเรามันไม่ได้ความคิดจะเหมือนกันหมดทุกคนนะคะอืมบางคนก็ไม่ได้อยากจะเลิก บางคนก็อยากที่จะปรับไปต่อ ความรักความสัมพันธ์เนี้ย สิบถ้วย มันยังเป็นครอบครัวค่ะไพ่เดอะซันนะ คุณคิดว่ามันมีจุดบกพร่องตรงเนี้ย ใช่ แต่คุณก็ยังสื่อสารและพูดคุยกันได้อีกอ่ะ ก็คือถ้าใครที่เงียบกันไปไม่ได้สื่อสารไพ่บอกว่าจะมีเกณฑ์สื่อสารมากขึ้น Wheel of Fortune ค่ะ เขาจะทำให้มันดีขึ้น ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะดีขึ้นเป็นลำดับ อ่า อาจจะช้า บางคนอาจจะช้า บางคนก็อาจจะเร็ว ก็ต้องต้องดูในลักษณะ อ่า คนคนนั้นจะเป็นลัคนาอะไร รีสะราราศีอะไร ก็ต้องดูอีกทีค่ะ มันแล้วแต่ดวงชะตาคนนะ มันเป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องตุลค่ะ กุมค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ คือเหมือนประมาณที่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ค่อยชัดเจน แต่ไพ่บอกว่าจะมีเกณฑ์ชัดเจนแล้วเร็วๆนี้นะคะ ขอไพ่ค่ะ ก็ถ้าจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับตัวชาวธาตุไฟเองแหละว่าชาวธาตุไฟอ่ะ อยากจะชัดเจนแบบไหนรูปแบบไหนนะ ขอไพ่ค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวธาตุไฟคะ The Fool อืม หนึ่งดาบ เหมือนประมาณที่ว่าคุณตัดจบไปแบบไม่แคร์เขาเลยอ่ะไม่ค่อยสนใจเลย เหมือนชาวธาตุไฟแบบรักตัวเองมากขึ้นแล้ว Hermit เขาก็เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบเหมือนกัน ก็คือเหมือนหนึ่งดาบก็ตัดจบเหมือนกัน เขารู้สึกเบื่อ เหมือนเขาพยายามกับเราแล้ว แล้วเหมือนเราไม่รับสิ่งอะไรดีๆกับเขาเลย มีไพ่ Justice อะขึ้นมาขึ้นมาอีกแล้วเนาะเหมือนประมาณที่ว่าเขาอยากทำอะไรให้มันชัดเจนอะเขายังเห็นว่าคุณเป็นคนที่เป็นคนเก่ง เป็นแม่ของลูกได้ เป็นพ่อของลูกได้นะคะ และก็เป็นคนดีของเขาได้ คือพูดง่ายสามเหรียญเขาอยากจะสื่อสารและอยากพูดคุยกับคุณละ ในสิ่งที่มันจบไป เหมือนประมาณตอนแรกๆเขาอาจจะแบบว่าดูฟูอะปล่อย ตัดจบก็ตัดจบด้วยอารมณ์ไงคะนะ พอได้มาอยู่กับตัวเองแล้วรู้สึกคิดถึงรู้สึกแบบอยากอยากจะมาเจอ อยากจะมาพูดคุยด้วยอ่ะ อยากจะมาทำให้มันดีขึ้นอ่ะ ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าพยายามหยอดดูซิว่าชาวธาตุไฟอ่ะจะตอบสนองยังไง เพราะจากไพ่แล้วมันมีไพ่สามดาบแล้วไพ่ The Devil ตัวเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรผิด มันมีเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เนี้ย มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์มัน dead มันจบไป นะแต่ไพ่บอกว่ามันยังไปกันได้ต่อมันตัดกันไม่ขาดตัดกันไม่ขาดในที่นี้ก็คุณอาจจะมีผลประโยชน์ในเรื่องของการงานในเรื่องของลูกด้วยกันหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกราศีกันราศีสิงห์ราศีพฤษภราศีตุลราศีมังกรค่ะ มาหลายราศีเลยเนาะ แต่ตุลนี่ขึ้นมาสองรอบนะคะขอไพ่สี แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟจะเป็นในรูปแบบไหนคะ คุณจะมีอีโก้มากเลยสามดาบความรักความสัมพันธ์ของคุณยังมีสามดาบอะยังมีแบบ ยังตัดกันไม่ขาดอะ แล้วก็มีสามดาบก็ยังมีเรื่องบุคคลที่สามนี่แหละเข้ามาพัวพันอยู่ นะคะช่วงนี้ ชาวธาตุไฟดูมีเสน่ห์ ดูหล่อดูสวยมากขึ้น คือแบบดูเปล่งเปล่งประกายมากขึ้นค่ะ นะ เจ็ดถ้วยค่ะช่วงนี้อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะจริงแต่ชาวธาตุไฟยังไม่ถูกใจยังไม่ถูกชะตา นะคะไพ่ The World ค่ะช่วงนี้มีเกณฑ์นะคะที่ ที่คุณจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ อาจจะต่างประเทศก็ได้หรือต่างจังหวัดค่ะเดินทางไกลในที่นี้แปลได้หลายความหมายนะคะ ไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์น่ะ มันมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่คุณก็ยังนิ่งๆใส่อ่ะคุณยังดื้อรั้นอ่ะคุณไม่เอา คือถ้าไม่เคลียร์คุณไม่เอาต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าคุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้วอ่ะคุณมองถึงอนาคตของคุณคุณไม่ได้ขี้เหร่นี่คุณรู้สึกงี้คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นี่ เออคุณมองไปถึงอนาคตข้างหน้าคุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เจอความรักดีๆคือมองไปไกลแล้วอ่ะไม่ได้มองอยู่แค่นี้ เพราะการที่แบบเหมือนความรักความสัมพันธ์ คุณกับเขามันดูเจ็บอ่ะคุณเจ็บมาก คุณรู้สึกว่าไม่โอเคเลยกับความรักความสัมพันธ์นี้ นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภราศีกุม หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเลยก็ได้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ อืม ขอไพ่แนะนำหน่อยสิ ลืมไพ่แนะนำเลย ไพ่แนะนำให้กับ ชาวธาตุไฟค่ะ เขาคอยแอบดูแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ดูเหมือนชาวธาตุไฟจะหัวล้านนิดนึงนะ มันเหมือนประมาณที่ว่าชาวธาตุไฟอยากจบมากกว่านะคะถ้าจากไพ่คือชาวธาตุไฟอยากจบมากกว่าเหมือนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ เหมือนประมาณที่แบบว่าเหนื่อยแล้วอ่ะกับความสัมพันธ์นี้ก็คือเหมือนคนที่กลับมาซ่อมแซมหัวใจตัวเอง นะคะ แต่เขาคอยดูคุณอยู่ตลอดเวลา เหมือนประมาณที่เขาไม่ปล่อยคุณอะแต่คุณอะเลือกที่จะปล่อยเขาดีกว่า อยากจะหาความสุขของตัวเองมากกว่านี้ ว่าความสุขของตัวเองอยู่ไหน ขอไพ่ให้กับคนโสดหน่อย คนโสดค่ะ ขอไพ่ให้กับคนโสดค่ะ อ่า มีหนึ่งกระทานะคะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ คนนี้เป็นคนดีนะ คุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ คุณถึงได้มาเจอเขา นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะอยู่ไกลเลย นะคะ คนคนนี้สายเปย์ด้วย อืม แต่คุณก็มีความคิดมากอยู่เหมือนกันนะ ไพ่เดอะซัน เขาอาจจะเด็กกว่าคุณ หรือ นิสัยเด็กนะคะ ไพ่บอกว่า King of Cups เขาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกได้ดีทีเดียวค่ะ สเตนเขาทำงานเก่งด้วย สิบเหรียญ เวลาคุณได้พูดคุยกับเขา คุณรู้สึกว่า มีความสุขจัง แล้วอีกอย่างเขายังเหมือนประมาณที่ว่าเขาชัดเจนอยู่นะ ชัดเจนกับเรา ไพ่ The Tower เจ็ดเหรียญ ในที่นี้เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานมานะคะ หรืออาจจะมีลูกติดด้วยนะคะ ด้วยความที่แบบเหมือน เขาอยากจะทำอะไรให้ชัดเจนอยู่ เขาคิดที่จะทำนะ แต่เขายังสับสนกับตัวเองว่า เขาอ่านใจชาวธาตุไฟไม่ออกเลยว่าชาวธาตุไฟอ่ะรู้สึกยังไงกับเขา นะ มันเหมือนประมาณที่ว่าเขาก็ยังแบบ เขาก็เข้ามาแบบชัดเจนนะว่ามาจีบอะแต่ด้วยความที่แบบเหมือน ชาวธาตุไฟเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้ว เริ่มแบบ อยู่ด้วยตนเองได้แล้วอะเหมือนตอนนี้เหมือนคนที่พักใจที่อยากจะหาคนที่มาดามใจเนี่ยแหละ แต่ก็ยังปิดกั้นตัวเองยังมีความเสียใจอะคือเหมือนประมาณที่ว่ายังจมกับสิ่งเก่าๆอยู่ ยังจมสิ่งเดิมๆอยู่ ก็คือเหมือนคนที่พักฟื้นก่อนน่ะ ประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภ ราศีสิงห์ นะคะ ราศีตุลที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มาดูซิเขาคิดยังไงกับชาวราศี อ่าชาวธาตุไฟค่ะ ขออภัยค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวธาตุไฟเอ่ย Judgment ค่ะ ไพ่ The Devil ค่ะ เขาชอบคุณจริงๆนะ เขาชอบคุณมากกว่าเพื่อนอะ มากกว่าแฟนอะ ก็คือเหมือน คิดในทางชู้สาวแหละประมาณนี้ค่ะ แต่เขาอึดอัดใจเหมือนกันน่ะ เหมือนคุณไม่ค่อยแคร์เขาไม่ค่อยสนใจอ่ะเขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะเพราะเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่ดีมากเลยอ่ะ แต่ด้วยความที่แบบบางทีเขาก็คิดมากเหมือนเขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแต่รู้สึกว่าเขาก็พยายามให้นะให้นู่นให้นี่กับคุณน่ะแต่บางครั้งเขาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนทำไปไม่รู้เหมือนไม่ได้ผลตอบแทนกลับมา เขาอ่ะเป็นคนชัดเจนนะแต่ด้วยความที่ว่าสิ่งเก่าๆของคุณเนี่ย จะมาทำให้เขาพังหรือเปล่าเขาก็กลัวเหมือนกันว่าสิ่งเก่าๆของคุณจะกลับมาคืนดีเพราะดูแล้วเหมือนคุณก็น่าจะกลับ น่าจะแบบรักคนเก่าอยู่ แต่ไพ่บอกค่ะ เหมือนประมาณที่ว่าเขาเห็นคุณครั้งแรกเขารู้สึกได้ว่าเอ้ยคนนี้เหมือนจะเป็นเนื้อคู่เขาเลยอ่ะเหมือนเคยเห็นอดีตชาติอะไรประมาณนี้มันมันเหมือนเป็นการที่สะกิดใจเขาอ่ะ นะคะความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ คือยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่อ่ะนะมันมีคนเก่าเข้ามาพัวพันในความรักความสัมพันธ์ของคนโสดอาจจะเป็นเขาก็ได้หรือเป็นคุณก็ได้ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะแต่สามเหรียญในที่นี้เหมือนประมาณที่เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณพยายามจะ take action พยายามที่จะแบบเหมือนทำดีกับคุณด้วยความที่สองถ้วยค่ะเขาชอบคุณจริงๆใจเขาก็อยากเอาชนะคุณอยากจะได้คุณมาเป็นแฟนนี่แหละ แต่ บางทีเขาพยายามมากจนเกินไปเขาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันเขาก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกัน อยากให้คุณแบบว่า เปิดใจให้กับเขาบ้าง เพราะดูจากไพ่เขาก็เย็นมากเย็นมากทีเดียวใจเขาก็คิดเหมือนกันว่าคุณอ่ะเป็นคนโลเลเหมือนกันนะเดี๋ยวดูเหมือนจะชอบเขาบางที ดูเหมือนจะชอบบางทีก็ดูเหมือนแบบปิดกั้นจนเขาเดาใจคุณไม่ถูกค่ะชาวธาตุไฟ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรธนู ตุลค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ขอไพ่แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นคู่รักหรือคนรักที่ชัดเจนไหมเอ่ย ชาวธาตุไฟจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ชาวธาตุไฟก็สับสนกับตัวเองสิเลือกที่จะนิ่งค่ะ ไพ่เดอะซัน คือด้วยความที่แบบว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีทางออกด้วยความที่ ชาวธาตุไฟอาจจะมีความนิสัยเด็ก อยู่บ้าง ก็จะเป็นคนที่แบบว่าแข็งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยอ่ะเหมือนคนที่แสดงออกไม่ค่อยเป็นแต่มีตัวเลือกเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะชาวธาตุไฟอ่ะชาวธาตุไฟเหมือนประมาณที่ว่ายังไม่ยังไม่ทำอะไรใครทนได้ก็ทนไปเพราะว่าจากไพ่เขายังแบบนิ่งๆอยู่อ่ะคุยไปเรื่อยๆค่ะคุยไม่ได้ก็ออกไป ประมาณนี้ นิ่งจริงๆชาวธาตุไฟดูนิ่ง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  คือแบบ เหมือนน่าจะยังไม่พร้อมห้าดาบ ยังไม่พร้อมแน่เลย ถ้าจากไพ่คือยังสับสนยังไม่อยากที่จะเอาเรื่องมาปวดหัว ไพ่บอกว่าเจ็ดถ้วยค่ะ ยัง ยังค่ะ จากไพ่เหมือนประมาณที่ว่ายังไม่มีตัวเลือกที่ถูกใจ นะ คนที่มาก็ยังให้เป็นแค่ตัวเลือกค่ะ ก็คือยังไม่ให้เป็นคนที่ชัดเจน เพราะว่ายังไม่ถูกใจ เก้าถ้วยอาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้นะ เขากลัวการเลิกลา กลัวการเลิกลา แล้วก็ลาจาก ถ้าจากไพ่ก็เหมือนประมาณที่ว่า ความรักความสัมพันธ์เนี้ย เขาอยากจะคบกันไปนานๆ คบกันไปยันแต่งงานเลย ไม่ใช่คบแค่แบบว่าแป๊บเดียวเลิกกันนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็คือเหมือนอยากจะอยู่กับใครสักคนนึงก็อยากอยู่ให้นานๆนะคะ เขาก็เลยเป็นคนที่อีโก้และเข้าถึงยากมากตอนนี้นะ ชาวธาตุไฟเหมือนประมาณที่ว่าปิด ปิดกั้นตัวเอง สร้างกำแพงขึ้นเรื่อยๆ ใครเข้ามาทนได้ทนอยู่ได้อยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษค่ะ ราศีกันที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ขอให้แนะนำในความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟด้วยค่ะ ว้าว อ่า ชาวธาตุไฟนะ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะแบบว่าเครียดหรืออาจจะแบบ อะไรมากก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ เหมือนช่วงนี้นะ ชาวธาตุไฟไปเน้นในเรื่องการดูแลตัวเองมากกว่า ทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ทำให้เป็นจุดสนใจให้คนอื่นมองว่าชาวธาตุไฟดูดีมากขึ้น คือไปเน้นการดูแลตัวเองค่ะ จากไพ่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี อ่า ช่วงนี้คุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แบบว่าเจอคนดีๆ ไพ่บอกว่าก็จะมีเกณฑ์ที่เจอแต่ก็ขึ้นอยู่กับชาวธาตุไฟนะคะ เพราะชาวธาตุไฟเป็นคนที่อีโก้เยอะ เลือกเยอะนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ เดี๋ยวนี้มาดูให้กับการงานดีกว่าค่ะ การงานของชาวธาตุไฟค่ะ เป็นในรูปแบบไหนเอ่ย ขอไพ่ค่ะ การงานของชาวธาตุไฟ ช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่หัวรั้นนิดนึง ไม่ค่อยแคร์ใครนะ แต่งานที่คุณทำอยู่ยังยังมั่นคงอยู่ ยังทำได้อยู่ คุณยังแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อยู่ ก็คือเหมือนอยู่ไปได้เรื่อยๆค่ะ สามถ้วย อ่า ถามว่า happy ไหม ก็ happy ในระดับหนึ่งค่ะ ก็ยังนิ่งๆ ยังแบบ ไม่ค่อยอะไรมาก แต่ในช่วงนี้การงานน่ะจะทำให้คุณได้ผลผลิตจากการเงินนะคะ เหมือนคุณทำยอดได้นะคะ ถ้าจากไพ่ แล้วก็เหมือนประมาณที่ว่า คุณจัดแจงในเรื่องของการงานได้ดี อืม แก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานค่ะ งั้นขอไพ่ซิคนที่ว่างงานมีเกณฑ์ที่จะได้งานไหมคะธาตุไฟ คนที่รองานมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ คนที่ว่างงานแล้วอยู่กับที่ไพ่บอกว่าจะได้งานที่ถูกใจ Wheel of Fortune ค่ะ จะดีขึ้นแล้วจะได้งานแต่ช้านิดนึงนะคะสามกระทาอาจจะเลื่อนเป็น บางคนอาจจะเป็นเดือนนี้ บางคนอาจจะเป็นเดือนตุลา แต่ถ้าไพ่เด่นๆก็คือเหมือน Wheel of Fortune สามกระทาการรองานให้เขาติดต่อมา ไพ่บอกว่าก็ยังมีการติดต่อมานั่นแหละนะคะ มีการติดต่อมาของการงาน อาจจะเป็นเดือนตุลาค่ะ ที่จะได้ทำนะ ถ้าคุณทนได้มันอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะคะ ชาวธาตุไฟมันอาจจะมีอุปสรรคนิดนึง ถ้าคุณทนได้คุณจะทำงานได้ดีด้วย แล้วก็มีไพ่เดอะสตาร์คุณจะทำงานได้แบบว่ามีผลงานเด่นชัดและดีด้วยนะ มันมีช่วงขณะหนึ่งที่คุณจะไม่อดทนในเรื่องของการงาน มันทำให้คุณหยุดได้ แต่ถ้าใครเปิดธุรกิจหรือกิจการนะคะ ไพ่ก็บอกว่า คุณจะจัดการในเรื่องของการงานได้ ในเรื่องการเงิน ก็เงินเข้ามานะ เงินเข้ามา ถ้าจากไพ่ แต่ก็เงินเข้ามาช่วงประมาณที่แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ค่อยฟูสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ ในกิจการถ้าใครทำกิจการอยู่นะคะไพ่เดอะซันมีทางออกทุกรูปแบบนะ คือเหมือนคุณมีไอเดียตลอดเวลาในการทำงานไพ่บอกคิงคิงถือกระทาเห็นไหม มันเหมือนประมาณที่ว่าคุณจัดการในเรื่องของการงานได้ดีค่ะ อ่า มาดูให้กับการเงินดีกว่าของชาวธาตุไฟค่ะ การเงินของชาวธาตุไฟในช่วงนี้เป็นไงเอ่ย เก้าเหรียญ หนึ่งเหรียญ คุณจะได้ คุณจะได้การเงิน คุณจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนให้เงินคุณมานะ เก้าเหรียญ แต่ก็เหมือนประมาณที่ว่าได้เงินมาก็ไม่กล้าใช้อ่ะ คุณก็ยังบล็อกอยู่อ่ะ เพราะว่ามันเหมือนประมาณที่คุณต้องเอามาใช้จ่ายในครอบครัว มันมีแบบว่าจ่ายหลายอย่างเลย คุณก็เลือกที่จะแก้ไขปัญหาทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆ ในเรื่องของการเงิน ได้เงินมาก็ใช้ไม่ได้นะ ดูจากไพ่ รู้สึกอึดอัดใจจัง ไพ่ด้วยชาร์ลอต ถ้าใครติดหนี้คุณ นะคะ ติดหนี้คุณ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ค่ะ หรือใครทำแบบ ธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะผ่านในเรื่องของการเงินค่ะ นะ ก็คือช่วงนี้คุณจะรับทรัพย์ เก้าเหรียญ แต่ก็ได้มาก็ยังใช้ไม่ได้ คือเหมือนประมาณที่ว่าเอามาก็ต้องเอาไปใช้อย่างอื่นนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ